สวัสดีครับ วันนี้เติมของเติมเบกับ Pegasus Blast สีพิเศษ CX ศูนย์ศูนย์ สีแดง ปกติผมก็มีสีธรรมดาอยู่ตัวนึงนะ อันนี้เป็นตัวแรกที่ผมซื้อเลย Pegasus Blast ซึ่งจะประกอบไปด้วย Assist A ตามด้วย Bit Turbo โอเค วันนี้จะพามาดูสีแดงกันบ้างนะครับ สำหรับ Pegasus Blast เนาะ สีแดงเป็นสีพิเศษนะ ป่ะ มาดูกัน ป๊อป อ่า รู้สึกว่า เอ้ย นั่นค่อนข้างแน่นนะ อ่ะ อันนี้สีธรรมดานะ สีปกติ ส่วนสีแดงก็จะมาดูกันว่าสวยไหม ขนาดไหน อืม เป็น ratchet อ่า เป็นที่ชูดนะ สีขาว อ่า ที่ชูดสีขาว อีที่ชูดสวยนะ สีขาว อ่ะ ก่อนที่จะไปดูเบส มาดูที่ชุดสีขาวก่อนดีกว่า ว่าลื่นขนาดไหน มาดูความลื่นของที่ชุดสีขาวกัน จะลื่นพอกับ Pegasus Blast ตัวปกติไหม อืม แต่ผมว่าสีขาวแดงก็ค่อนข้างสวยอยู่นะ มันตัดกันดิ อืม ผมว่าที่ชุดอันเก่าที่เป็นม้าตัวนี้นะ ผมว่าลื่นกว่านะ จากที่ผมลอง ใช่ ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะ ผมว่า นี่ของ Scorpio Spear ผมลื่นกว่าอีกนะ Scorpio Spear เสียงค่อนข้างฝืดนะ โอเค ratchet กับไอ้ launcher ว่ามัน มา ตัวหลักเราอยู่นี่ ตัวนี้ที่ถอดล็อกชิปสีแดง ผมไม่ถอดนะ เพราะผมมีแล้ว แล้วผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย เอาไว้แบบนี้แหละ หรือจะถอดเก็บไว้ดีกว่า ถอดเก็บไว้ดีกว่า อ่ะ อย่างแรกนี่คือที่ถอดล็อกชิป ของพวกตระกูล ซี เอ็กซ์ นะ โอเค บิดเทอร์โบนี่ อืม แล้วผมก็ไม่ได้ขายแล้ว เดี๋ยว เก็บไว้เล่นแล้วกัน เป็นบิดเทอร์โบนะ ความสามารถบิดเทอร์โบก็ นี่แหละ ถ้าหมุนชุดลงไปก็ เป็นสายตั้งรับ อันนี้ไม่ต้องรีวิวมากนะมีคนรีวิวเยอะแหละ ม้าแดงก็น่าจะมีคนรีวิวไปพอสมควรแล้วแหละ อ่า สวย สีแดง อ่ะ สีเขียว โอเค สีสวยนะอันนี้ ผมว่าแต่สีเขียวนี่ก็สวย เหมือนน้ำหนักมันต่างกันหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวผมพาไปดูน้ำหนักกันเลยก่อน อ่ะ อันนี้อาจจะเบากว่าหน่อยนะ เพราะมันมีการใช้งานมาบ้างแล้ว ลองดู brake assist สามสิบเก้าจุดสี่เก้า อันนี้ไม่เคยใช้นะ สามสิบเก้าจุดห้าเก้า ต่างกันประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไม่เยอะน่าจะเป็นเพราะสีนี้ รวมบิด ห้าสิบสองจุดสองศูนย์ ห้าสิบสองจุดสามสอง ก็หนีกันไม่ห่าง น่าจะเป็นเพราะที่ใช้แล้ว ส่วนรายการวิ่งก็ตามนี้เลยบิดเทอร์โบที่เคยเห็นกัน ลงไปชุดแรงๆก็จะนิ่งนะ ส่วนพอเข้าสู่เฟสที่สอง การทำงานตรงนี้ก็จะ ลงแล้วก็วิ่งโดยการที่เป็นสายโจมตี แต่ข้อเสียใหญ่ๆเลยคือ stamina น้อยมากๆ ประมาณนี้ ก็ใครที่ชอบสายม้านะ ไม่ควรพลาด จัดได้จัด นี่ สวยไหม โอเค ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก แค่นี้แหละ ไปละ